สตาร์ทดูติดไหม วัด ติดชึ่งนะครับวัดไฟชาร์จดู วัดไฟชาร์จดูครับ ไม่ได้นะนี่คือค่าของแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ12จริงๆต้อง13หรือ14นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ มาอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานนะ งานปัญหานะคราวนี้ รถ FC นะของเราทางช่อง YouTube เสียนะฮะนี่ Ford Fiesta นะครับ วิ่งดับ กลางอากาศนะฮะ ไปดูสาเหตุของคันนี้ เบื้องต้นนะฮะจะเล่าให้ฟังก่อน รถคันนี้นะครับทำการจอดทิ้งไว้ประมาณ2 เดือนสอบถาม FC นะฮะแล้วก็ ยกสไลด์มาทำเกียร์กับเรานะครับก็คือว่า ทำชุดเกียร์ไปเสร็จแล้วนะฮะแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ตอนทดสอบทดลองอยู่หน้างานนะครับคันนี้ใช้ได้ปกติหมดเลย นะ ทีนี้คันนี้ ให้ FC นะขับกลับบ้านนะครับ สอบถาม บอก มันมีไฟโชว์ขึ้นมาแล้วก็ไฟเฟืองเด้งตึงอาการเหมือนเกียร์เลยเราบอกเฮ้ย ไม่น่าใช่พี่ บอกจริง FC บอกตอบจริง เฮ้ย ไม่น่าใช่นะระบบเกียร์เราเซ็ตใหม่หมดแล้วนะ มันเป็นอะไรนะ บอกว่าลองจอดข้างทางก่อน จอดแล้วก็รอให้ ความร้อนขึ้นหรือไม่อะไรเงี้ยสอบถามแล้วบอกว่าไม่มีนะทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับ รถสตาร์ทติดแล้วบอกเฮ้ยสตาร์ทติดลง มันก็เป็นไปได้ที่จะเกี่ยวกับ พวกอะไรอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นปัญหานะครับ ก็ บอกว่าให้ FC ขับเข้าบ้านก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้ ถ้ายังสตาร์ทติดอยู่ขับออกมานะบอกประมาณนี้ FC บอกโอเคตามนั้นเลย8 โมงเช้าเสียงดังเลยโทรศัพท์แป้ง รถดับอีกแล้วช่างมาดูให้หน่อย เรียบร้อยโอเคนะเพราะว่าเรา ไม่ได้อยู่หน้างานนะก็แค่ให้คำปรึกษาช่วงแรกๆมาก่อนนะครับ พอมาถึงหน้างานครับ ไปดู คันนี้ <laughs> แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับเพราะว่ารถจอดสองเดือนในแบตเตอรี่เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ นี่นะฮะมาดูหน้างานนะคือคันนี้ เช็คแล้ว
เอาก่อนพี่
ได้ครับ เดี๋ยวดูแลให้
เอาครับ
เดี๋ยว
จะมาเข้างานพอดี
ได้เดี๋ยวส่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวโทรแจ้งมารับครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับพี่
ครับสวัสดีครับ อ่ะทีนี้มาดูนะคันนี้ เบื้องต้นเรามาดูนะเช็ควัดแบตเตอรี่ไม่มีไฟเลยนะครับคันนี้ที่วิ่งดับเองแต่แปลกนะไม่มี ไฟรูปแบตเตอรี่โชว์บนหน้าปัด ที่บอกว่าเกี่ยวกับ ไดชาร์จเสียไม่มีเลยนะครับ แต่พอมาถึงเราวัด แบตเตอรี่ไม่มีไฟเลยหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะนำนะ สายพ่วงนะครับแล้วก็ชาร์จเข้าลูกนี้ให้เต็ม แล้วนำกลับมาใส่นะครับ ตรงนี้นะใส่กลับ แล้วก็ จะขับ รถกลับอูนะเพื่อ ไปทำไดชาร์จ ลูกนี้นะตัวนี้คือตัวปัญหาที่ทำให้รถคันนี้วิ่งดับเองนะคือไดไม่ชาร์จนั่นเองนะครับ ก็ปัญหาจะถูกแก้ประมาณนี้นะครับก็มาดูแลกันให้นะโทรไปก็มานะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับการรับผิดชอบงานของเรานะครับก็ประมาณนี้นะคันนี้จะแก้ไขที่ ไดชาร์จนะครับแต่ตอนนี้ ชาร์จแบตนะโดยการพ่วงแบต จากอีกคันหนึ่งนะแต่ต้องสตาร์ทเครื่องด้วยนะครับ แล้วก็ชาร์จให้แบตมันเต็มแล้วนำมาใส่แล้วขับกลับที่อู่นะครับผม ใส่แบตเตอรี่สตาร์ทเครื่องยนต์ นะ การขับกลับก็หนึ่งเลย ปิดระบบไฟ สิ้นเปลืองทั้งหมดนะอย่างเช่นบล็อกแอร์นะครับ ต้องปิดนะฮะ ไฟลงไฟหน้าไม่ได้เปิดอยู่แล้วเพราะว่าเป็น ช่วงกลางวันนะไฟฉุกเฉินไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะขับ ตามตูดตามก้นไปนะ <laughs> หรือว่าตามท้ายนั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวตาม ครับขับกลับถูกไหมครับ เอ้ย ติดไหม ไม่ติด ครับ ซึม ติดแล้วนะ โอเค ไป ขอบคุณเจ้าของที่นะที่เรา มาใช้สถานที่แห่งนี้นะ คือรถจอดเสียนะครับ ก็มีที่จอดให้นะคือปั๊มบางจากนะฮะ เดี๋ยวผมขับตามทีมงานนะครับเพื่อ นำรถกลับ อู่ นะฮะ ไดไม่ชาร์จนะมันก็เสี่ยงที่ รถจะไปดับกลางทางนะครับ คือไฟมันหมดนะระบบเกียร์นะครับ ระบบ ต่างๆในรถยนต์รุ่นนี้นะใช้ไฟฟ้า ทั้งนั้นนะฮะ ถ้า ไฟนะไม่อยู่ใน แบตไม่เต็มนะ ก็จะทำให้ รถดับลงไปเองนะครับ ก็เดี๋ยวนำรถกลับ ถึงอู่ก็จะทำการ แก้ไขนะครับ เกี่ยวกับไดชาร์จนะฮะที่เป็นปัญหาครับผม กี้ คุยกับ FC นะฮะ FC บอกว่า ความโชคร้ายนะก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้างก็คือ คันนี้นะ จะขับ รถไปส่งนะครอบครัวที่ นครปฐมนะครับก็คือ เมื่อคืนถ้าขับไปนะ รถคันนี้อาจจะเจอน้ำท่วมนะครับ แล้วก็อาจจะได้นำรถสไลด์ยกกลับ <laughs> ไปที่อู่เหมือนเดิม <laughs> ประมาณนี้เลยนะก็คือก็ FC ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แล้วก็ จะนำรถคันนี้กลับไปแก้ไขให้นะฮะ การขับกลับก็ต้องสังเกตด้วยนะครับเพราะว่า รถอาจจะดับกลางทางได้นะ เบื้องต้นให้สังเกตเลยหนึ่ง พวงมาลัยเริ่มแข็งนะหรือว่าจะมีไฟ รูปเครื่องยนต์รูปต่างๆที่มันชอบโชว์บนหน้าปัดเวลาเราเปิดสวิตช์ออนนะเพราะงั้นก็จะโชว์แวบๆแวบๆขึ้นมา สังเกตง่ายๆเลยหนึ่งแอร์จะไม่ค่อยเย็นสอง พวงมาลัยแข็งนะเกียร์เริ่มเปลี่ยน ไม่ smooth เนี่ยอันเนี้ยสำคัญนะต้องรู้จักสังเกตนะ ก็ประมาณนี้นะ ข้อสังเกตนะในการ ขับขี่รถ ที่จะเกิดปัญหานะให้เราสังเกตก่อนนะครับ อันตรายครับอันตราย ขอเข้าที่ปลอดภัยนะครับนิดนึงอีกนิดเดียวนะจะถึงอู่แล้วนะครับอีกหน่อยเดียว สงสาร อันนี้ก็ พอดี อยู่บนถนนทางด่วนนะครับอยู่ทางด่วนเลย เรียกรถสไลด์ ไม่ได้เรียกรถสไลด์มานะครับ จะนำขับกลับเองคิดว่าถึงนะสรุปว่าไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวจอดตรงที่ปลอดภัยก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราใช้วิธีนะครับ สลับแบตลูกใหญ่ไปใส่ดีกว่านะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ สลับแบตวีโก้มาใส่เลยนะครับ ถอดฐานแบตเตอรี่ออก ใส่แบตลูกใหญ่ลงไปนะฮะเดี๋ยวนำกลับ พอดีพี่ทางด่วนมาด้วยนะครับ มีไฟฉุกเฉินเปิดให้นะครับ <laughs> ไปแล้วนะครับพุดพุด ที่ทางด่วนบอกโอ้โหเมื่อวานก็มีรถคว่ำอยู่ตรงนี้นะเอาอีนะก็พยายามหาที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ถึงแน่นอนทีนี้แบตลูกใหญ่เต็มเปี้ยนะครับ มาถึงที่แล้วนะครับ ใส่แบตเกตต้ามาเลย นะ แบตวีโก้อยู่นี่ สตาร์ทดูติดไหม วัด ติดชึ่งนะครับวัดไฟชาร์จดู วัดไฟชาร์จดูครับ ไม่ได้นะนี่คือค่าของแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ12จริงๆต้อง13หรือ14นะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้แล้วเสร็จมาดู ค่าไฟนะครับว่าจะ13หรือ14นะถ้า12ก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนี้ไดลูกเดิมเขานะครับถอดออกมาแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะตัวนี้เก็บไว้ เดี๋ยวเราใส่ตัว ของที่เรามีเข้าไปนะให้ อุ้ย โดนกล้องเรา <laughs> เดี๋ยวใส่ลูกที่ใช้ได้เข้าไปนะครับแล้วลองสตาร์ทเครื่องนะแล้วก็วัดดูนะครับ เอาพุงออกไงพุง เอา <laughs> โอ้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 ตัด ติดนะ ดูที่ตัวเลข เมื่อกี้ เขา12นิดๆใช่ไหม นี่13กว่า14เลยนะเอาเปิดไฟหน้าเปิดแอร์ดู ติดลบนี่คือเราสลับขั้วนะครับเนี่ยเอาสลับให้ใหม่ เปิดไฟหน้าเปิดแอร์ นี่ พอมีการโหลดปุ๊บนะจะเด้งขึ้นเลย14กว่านะครับ เดี๋ยวพอเสถียรมันก็จะไหลลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะ อย่าเกิน15นะครับถ้า15เดี๋ยวไดจะเป็นเขาเรียก overcharge นะครับ คันนี้จบแล้วนะครับคือเราไม่รู้ว่าสาเหตุหลักๆมันคืออะไร โทรมาสอบถามอย่างเดียวนะ แล้วก็ให้แก้ไขปัญหาก่อนเสร็จก็ FC พยายามขับรถกลับมาหาเรานะครับแต่ว่ามาไม่ถึงนะก็ตามนั้นเลยนะครับ เอาคันนี้เสร็จเรียบร้อยนะ ไดไม่ชาร์จไดเป็นปัญหาไฟไม่โชว์หน้าปัดนะครับรุ่นนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ไฟรูปแบตเตอรี่ไม่โชว์บนหน้าปัด ถ้าอยากรู้ต้องนำโอมาวัดที่ แบตเตอรี่นะครับ อ้าวคันนี้ ปลอบใจ FC นะครับ จัดไดไปหนึ่งลูกไม่ต้องคิดตังค์เลยอันนี้ออกสื่อไปเลยนะครับไม่คิดตังค์นะทำฟรีนะครับผม โอเคนะครับ คันนี้นะ ปัญหาอาจเกิดได้ทุกเมื่อนะครับ ก็ ก่อนออกไปนำรถกลับนะเราก็ทดสอบทดลองให้หมดเรียบร้อยแล้วเพราะว่าคันนี้จอดมาอยู่2 เดือนนะครับ2 เดือนยกสไลด์มานะปัญหาเบื้องต้นของคันนี้เกี่ยวกับระบบเกียร์นะรถขับไม่ได้นะครับ ก็นำรถสไลด์มาทำการแก้ไขนะฮะ แต่ว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุนะฮะก็ขับกลับไปประมาณสัก60 กิโลนะฮะเพราะตอนทดลองอยู่ก็ประมาณ 30-40 โลนะครับ ก็ไม่เกิดปัญหาอะไรนะฮะ ก็ ไฟก็ไม่โหลดรถก็วิ่งดีนะครับ แต่ว่า FC นำรถกลับไป ก็เป็นปัญหาเลยนะคือ ประมาณ 50-60 โลนะถึงบ้านลูกค้านะถึงบ้าน FC เรานะครับ บอกโทรกลับมารถดับนะครับ ก็สอบถามเบื้องต้นนะครับมีไฟอะไรโชว์ไหมบอกไม่มีแต่ว่าเวลารถดับ มันจะมีไฟรูปเครื่องยนต์เด้งไฟเฟืองเด้งนะก็คืออันนั้นนะคือปกติของเขานะคือเวลาเครื่องยนต์ดับเขาจะโชว์อยู่แล้วนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะแล้วก็แนะนำนะ FC แล้วก็นำรถ กลับมาแก้ไขนะครับก็ จบแล้วคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เป็นวิทยาทานนะ หรือบางท่านอาจจะเจอปัญหาแบบนี้ก็ทำตามคลิปได้เลยนะคือใช้อีกคันหนึ่งสตาร์ทเครื่องแล้วก็ถ้ามีสายพ่วง นี่แบตเตอรี่นะมาพ่วงชาร์จ ให้เต็มนะต้องสตาร์ทเครื่องนะ ชาร์จให้แบตเตอรี่เต็มเลยนะแล้วก็สามารถขับต่อไปได้นะครับ อันนี้ก็จริงๆ เราอยากจะไปดูหน้างานเองนะคือสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะฮะ แต่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเกียร์นะเพราะว่าเราแก้ไขไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ไหนได้มันเกิดอุบัติเหตุที่ ไดไม่ชาร์จนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะฮะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะฮะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ